วันนี้มา หาผักกาดหอมสักหน่อย จะเอาไปทำขนมจีบ กิโลละแปดสิบวันนี้ มาช้าแล้วผักกาดหอมไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะ กิโลละแปดสิบ แค่นี้พอ เอาไปดูอย่างอื่น
ห้าร้อยเจ็ดสิบสามเราจะไม่
ที่ที่นี่ร้าน
ได้
ตรงนี้ ร้านขายส่งตลาดสะเดา หา มะเขือเทศหน่อย จะไปใส่ข้าวผัด สามลูกพอนะ
ได้ไหม
มีผักเยอะแยะเลย สดๆเช้าเช้า น้องกระเทียมปอกแล้วมีไหมจ้า เอาให้สองขีดจ้า ยิ้มหน่อยดิกะอัดวิดีโอโปรโมทร้านให้ เดี๋ยวลง YouTube โปรโมทร้านให้
แล้วลงอยู่นะ
เอาสองขีดพอนะ
ให้ตอนที่หัวคิด
<laughs> กิโลเท่าไหร่ ขีดเท่าไหร่ ขีดละสิบบาทใช่ไหม เอ๊ะกิโลเท่าไหร่ เอาสองขีดค่ะ
สองขีดยี่สิบจ้ะ
เอ่อโอเค สองขีดนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเอาผักอื่นอีก
ลงแรกก็สักเม็ด
ผักสวยๆทั้งนั้นเลย เช้า สายๆแล้วตลาดวายแล้ว
เด็ดเด็ดเด็ดก็คุณ
แม่ค้าก็ขมักเขม้นกัน
มันตำมาตุ้ง